อ่ะฮัลโหลครับผมต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ในการเราจะได้ Database มาแล้ว ได้ตาราง Database มาแล้วนะครับ ได้ Database มาแล้วตารางแล้ว โจทย์ต่อมาก็คือในเราก็สร้างฟอร์มที่จะ รับข้อมูลเพื่อบันทึกลงในตารางเมื่อกี้ของเรานะครับ ใน Database ของเรา ก็อันดับแรกก็สร้างไฟล์ std register มาก่อน
หรือเปล่าไม่มีอาจารย์แต่ว่าซัดเต็มๆครับโอ้โหคอซ่าเบาไปหน่อยครับ เปิดนะครับช่วงนี้ ปฏิบอลไม่ยอมครับเดียวกัน
Std register สร้างแล้วก็เป็นคำสั่ง
ครับ
php
หลุดเข้ามาแล้ว ไม่ไปต่อกับรอเพื่อนเข้าซ้ายล็อกเอาครับหลุดครับเอ้าเกี่ยวได้ไม่ได้ครับแบบนี้
อันแรกเป็นอะไรเอ่ย
ว่า
รหัสนักศึกษา ใน PHP ก็เป็น echo
ไม่มีเหตุผลที่จะถกเถียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นักศึก
เป็นจุดโทษที่
ษา
หน้าขาวตาเชลซีครับ ดูครับอาซามาครับเติมตรงกลางยังไม่มีใครนะครับล็อกกลับเข้ามาตรงนี้ครับ
Input type
ขากะเล่นเลยจังหวะนี้ก็
type ก็เป็นตัวนี้
โทษแน่นอนครับ
type เป็น text
ได้ก็ยอมรับนะครับโดนใบเหลืองไปด้วยนะครับ
Name นี่ก็ เวลาผมทำแล้วผมจะตั้ง
จะรับหน้าที่สังหาร
ชื่อ
คนที่ทำ
name
ได้
ใน
ด้วย
ตัวฟอร์มเนี่ยครับ ก็คือชื่อตัวเนี้ยฟอร์มที่รับ ผมจะตั้งให้ตรงกับชื่อ field เพื่อเราจะไม่งงในทีหลัง stud
ติดเฟรมครับ
ทำการเว้นบรรทัดมันสักหน่อย
ลงครับ
ลองรันดู
ไม่ดีเลยนะครับ
เนี่ยครับ ได้ฟอร์มแล้วเราก็ทำไปจนครบทั้งหมด ก็เดี๋ยวขอ ข้ามไปเลยดีกว่า เราจะได้เร็ว
ตัวจบไปก็ได้
ครับ เนี่ยครับ เราก็สร้างฟอร์มปกติ ก็คือฟอร์มนี้ก็คือเป็นฟอร์มภาษา HTML ธรรมดาเนี่ยครับ
ไม่ได้ประตู
ถ้าอยากดูการสร้างฟอร์มเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ W3 School ครับผม เดี๋ยวผมเข้าให้ดู
ยกเว้นทาง
W3 School แต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ใน
เบาตรงกลางประตูครับ
HTML นะครับ อยู่ในการสร้างฟอร์ม อยู่ในเอ่ย ฟอร์ม
เวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับเชลซีคือวันคิกครับ มาวันนี้ต้องการประตูให้เร็วต้องการ
เนี่ยครับ จะอยู่ในเรื่องการสร้างฟอร์ม สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในนี้นะครับ
สถานการณ์ไม่เป็นแบบนั้น
หรือว่าจะพิมพ์ตามนี้ก็ได้ครับผม
ตัวเล่นพอให้เล่นครับ
เดี๋ยวผมสร้าง
ล้ำดูแล้วไงก็ล้ำนะครับแต่
เนี่ยครับ ตอนนี้เราสร้างฟอร์มได้แบบนี้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่สวยสักเท่าไหร่ ก็ ถ้าอยากทำให้สวยอะไรยังไงก็ลองใช้ ตารางเข้ามาแต่งดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอพอสไว้ ผมอันดับต่อมาก็คือจะทำปุ่ม เดี๋ยวขอตกแต่งอะไรให้เสร็จก่อน เพื่อความรวดเร็ว เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ทำปุ่มอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว มีฟอร์มให้กรอก ส่วนนี้ก็เป็นปุ่ม
ว่าเชลซี
อันนี้เป็นปุ่มตกลง อันนี้เป็นปุ่มยกเลิก ครับผม เราก็จะมาทำการ ทำให้มันสร้าง action ให้มันก็ฟอร์ม ทำให้ฟอร์มตัวนี้ไม่ได้เป็นฟอร์มนิ่งๆแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวผม test ให้ดู ก็คืออันเนี้ย ตอนนี้มันยังเป็นฟอร์มนิ่งๆอยู่ เรากรอกปุ๊บ กดตกลงให้ตายก็ไม่ไปไหน แต่กดยกเลิก ก็ไม่ได้ เนี่ยครับ เราจะทำให้2อันนี้ใช้ได้ โดยการสร้างฟอร์ม
ได้เพียงแค่คะแนนเท่านั้นนะครับ
เปิดแล้วก็ต้องปิด
ทำให้เชลซีเก็บเพิ่ม8คะแนนนะครับ ขณะที่มาริบอร์ก็เพิ่ม คะแนนนะครับ
เดี๋ยวต่อใช้เป็นโพสต์แล้วกันนะครับ
ตอนนี้สำคัญ
ก็อีกอันนึง
ประเทศ
ใช้เป็น action
ขยับขึ้นไปอยู่ที่8คะแนน
แต่ยังไม่กำหนดว่าไปไฟล์ไหน ให้มาไฟล์มันเองก่อน
ไม่ค่อยได้
นะครับ นี้สามารถ
ประเทศนั้นแพ้ได้ถึง5คะแนน
กดได้ละ
เข้ารอบ
ตกลงก็กดได้แล้ว แต่ว่ามันยังเรายังไม่ได้กำหนดให้มัน action ไปหน้าไหน เดี๋ยว ตอนนี้ก็ฟอร์มเราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ เนี่ยครับ ให้มันมาแสดงข้อมูลนักศึกษา ทางคีย์บอร์ดไฟล์นี้ครับผม แล้วก็บันทึก เราก็สร้าง show student ก็ ไฟล์ save show student workshop .php สร้างแล้ว ตอนนี้ action ตัวนี้เราก็เชื่อมไปไฟล์นั้น เดี๋ยวผมขออย่างนี้ ได้ง่ายๆ ครับผมลองดูว่าได้หรือยังกด run ไปไฟล์นี้ละ จากนั้นเราก็ไปเขียนคำสั่งในไฟล์ show student info นะครับผม ในไฟล์นี้ของเราจะทำอะไรก็คือ ทำการ ดูที่โจทย์บอกว่าให้แสดงข้อมูลที่รับจากทางคีย์บอร์ด วิธีแสดงก็ echo ดูตัวแปรนะครับผม เวลาผม ตั้งตัวแปร ผมจะตั้งให้มันเป็น เดี๋ยวขอเปิดไฟล์ ตอนผมตั้งชื่อตัวแปรผมจะตั้งให้มันชื่อเดียวกับ field เพื่อในการที่เราจะมาเรียกใช้อะไรง่าย เราจะจำได้ว่ามันคู่กัน เนี่ยครับ ลอง run ดูส่งมาจริงหรือยัง วิธี run นะครับ run จากไฟล์ฟอร์ม เมื่อกี้เราพิมพ์ ID ลองพิมพ์ดูว่า ID ส่งไปอีกหน้าได้หรือยัง เห็นไหมครับว่าผมพิมพ์ 50 มันก็ขึ้น 50 พิมพ์ 10 มันก็ขึ้น 10 แสดงว่ามันส่งมาแล้ว ถูกต้อง เราก็ทำการโชว์ตามโจทย์แรกไป รหัส นักศึกษา ทำการเว้นบรรทัดสักหน่อย นะครับ ก็จัดการเลยให้ครบ ถ้าง่ายๆ ใน Database เราสร้างไว้แล้ว ลงใน Database ก็ได้ แล้วเราก็ ครับผมสายขี้เกียจก็วาง ระวังไอตัวที่เป็นช่องว่างด้วยครับผม ถ้ากลับมาติดก็ลบทิ้ง ไม่งั้นมันจะไม่ได้ โอ้ยมาไม่ค่อยดี ก็อย่าลืมเปลี่ยน ตรงนี้ด้วย เป็นชื่อ นามสกุล รหัส สาขาวิชา เพศ ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ อ่ะครับผมเราก็ได้ครบละมาลองรันดูว่าส่งมาได้ครบหรือเปล่า เวลาผมลองรันผมจะใส่ข้อมูลให้มันเป็นเหมือนกัน อ่ะครับผมส่งมาได้ทุกตัวเลยลองอันใหม่ เรียง 3 4 5 6 7 1 2 3อ่ะครบถ้วนถูกต้องตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ไหนไฟล์โจทย์เราทำครบหมดหรือยังเอ่ย อันนี้ครับโจทย์บอกว่าให้แสดงข้อมูลที่รับมาแต่ว่าผมว่าคงไม่ใช่แค่นี้ น่าจะมีการบันทึกเพราะว่าเราเพิ่งเรียน insert มาเราก็ควรจะมีการ insert เข้าไป ในฐานข้อมูล อ่ะวิธี insert ก็ง่ายๆครับผมเหมือนเดิม สเต็ปเดิมเป๊ะๆเลย connect เสร็จ อันนี้ก็จะ เปลี่ยนเป็น insert ตัวนี้ครับผม ลบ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  ขยาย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  insert data ลงไปนะครับผมในส่วนนี้ ในเมื่อขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่3เหมือนกันก็ ถ้าเราทำมาจนชินแล้วจนเสียแล้วเราก็สามารถ copy ได้นะครับ ขั้นตอนที่1แต่ว่าแนะนำถ้า copy ควรจะรู้ก่อนนะครับว่าอันไหนมันคืออะไร ก็ควรมีความชำนาญระดับหนึ่งมาแล้ว ครับผมเราก็เหลือไส้ในตรงกลางไอ้คำสั่ง insert data ตรงนี้เมื่อกี้เฮ้ย insert data ครับผมก็เหมือนเดิม step เดิมของการสร้างตัวแปร SQL มา เก็บไว้ <coughs> เก็บอะไรคำสั่งที่มัน insert ก็ ถ้าตอนที่เรียนนะครับ อาจารย์จะทำการ แทรกข้อมูลลงไปในนี้ 1 1 1 1 1 1 ลงมือ แล้วก็ทำการ copy <coughs> เนี่ยครับ ที่เรา copy คือคำสั่ง SQL ที่ผมจะทำตัวนี้ครับคำสั่ง SQL จะเก็บไว้ในตัวนี้เดี๋ยวผมจะมา อธิบายเลยว่า คำสั่ง SQL ในการเพิ่มข้อมูลลงไปก็คือ insert into แล้วก็ตามด้วย เป็นชื่อ ตารางของเรานะครับ ชื่อตารางของเราก็เป็น ตัวนี้ student tb student underscore tb ครับผมในวงเล็บนี้ก็จะเป็นตัวคอลัมน์ หรือ field ที่เราสร้างไว้ครับ ในเนี้ยคือพวกนี้แหละ ก๊อปมาเลยแล้วกัน ทำไมลำบากจังเอ่ยเอ้ย ถึงไหนแล้ว ID address อ่ะ ครบแล้วในวงเล็บนี้ แล้วอะไรต่อมาก็คือค่า ผมขอเป็นบรรทัด where value มี s นะครับ ก็จะอยู่ในนี้เหมือนกัน value คืออะไร คือค่าที่ส่งไปอะครับ <coughs> ค่าที่เราจะบันทึก ลงในฐานข้อมูลก็จะใช้เป็นตัวแปรพวกนี้ครับ เนี่ยครับ สังเกตดูถ้าใส่งี้มันจะ error เราต้องใช้เทคนิคการเชื่อมสตริงลงไป ในนี้ เพื่อแก้ปัญหา error ให้กับมัน เนี่ยครับ มันจะยาวหน่อย แต่ว่ามันจะ แพลตฟอร์มเดียวกัน เราก็สามารถ copy ได้ แต่อย่าลืมขั้นด้วยครับเครื่องหมายคอมมา 1 2 3 4 5 กี่ตัวเลย1 2 3 4 5 6เหลือตัวหนึ่ง ครับผม สำหรับค่า value เนี่ยครับ เราต้องตรงกับตัว field นะครับ field เรียงยังไงขอให้เรียงอย่างนั้นเป๊ะๆอันแรกเป็น student ID ค่า value ที่เข้าไปก็ต้องเป็น ID ต่อมาเป็น name เข้าไปก็ต้องเป็น name เนี่ยครับการที่เราตั้งชื่อฟอร์มเหมือนกับชื่อ field ใน database เราจะดูง่ายเงี้ยครับผมก็คือมันต้องคู่กัน จากนี้เราได้คำสั่ง SQL แล้ว ก็เหมือนในขั้นตอนทั่วๆไป ตามแพลตฟอร์มเดิมเลยนะครับในเนี่ยครับได้คำสั่ง อันนี้เริ่มจากนี้ได้คำสั่ง SQL ก็ทำการเอามา query ก็คือเรียกคำสั่ง SQL นี้มาใช้ อันนี้ได้คำสั่งยาวขึ้นมานิดนึงก็เอามา query เหมือนเดิมเอามาใช้ ส่วนอันนี้ได้คำสั่งก็ยาวพอสมควรก็เราก็ทำการ query เหมือนเดิม query โดยif mysqli underscore q u e r y query ตัวแรกก็เป็น con ที่สองเป็น SQL ถ้ามัน query ได้ถ้ามัน ทำการใช้คำสั่งนี้ได้ก็แสดงผลว่า insert success แต่ถ้า else ล่ะถ้ามันไม่ได้ขึ้นมา เราก็ต้องดักไว้เหมือนเดิมเป็น ได้ <coughs> error เป็น insert error insert error error อะไรก็บอกเราด้วย <coughs> mysql underscore error ใช้ตัวแปร โอเคมาลองกัน <coughs> ดูว่าตอนนี้มีข้อมูลอะไรบ้าง มีแค่หนึ่งอย่างเดียวครับผมจะลองใส่2ทั้งหมดไปดู มันขึ้น insert success แต่ว่าไม่ได้สั่งเว้นบรรทัด สั่งเว้นบรรทัดให้มันสักหน่อยแล้วกัน มาดูว่าข้อมูลเข้าจริงหรือเปล่า เข้าแล้วนะครับผมก็ สำหรับ ชุดวิดีโอนี้ครับเป็น สอนเนี่ยครับโจทย์เป็นสร้าง ฐานข้อมูลนะครับผมสร้างตารางแล้วก็ ทำการ connect แล้วก็ insert ปกติธรรมดา ก็ ผมเป็นมือใหม่ครับยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยก็แค่อยากจะมาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆ แล้วก็ได้ให้เพื่อนๆได้ทำการบ้านส่งกันด้วยตัวเองด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ